สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆที่รักในการปลูกพืชผักทุกๆท่านด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ เช้าๆวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับ บวบหอมที่ผมปลูกไว้ในกระสอบนะครับ ก็ดีใจมากครับ วันนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกัน บวบหอมของเราเริ่มจะมีลูกแล้วนะฮะ นี่ไงครับ สวยงามมาก แต่แต่ยังไม่ค่อยโตนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยติดกันบ้างแล้วครับ หลังจากหยุดยาวไปหลายวันก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ถ่ายคลิปนะครับ ก็วันนี้นะก็จะมาถ่ายคลิปแล้วก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับว่าการปลูกบวบหอมที่ปลูกในกระสอบนี้จะให้ผลผลิตได้หรือเปล่านะครับ เราปลูกจะได้กินไหม การดูแลจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าใครที่กดติดตามผมแล้วก็ที่ดูคลิปวิดีโอตั้งแต่การเริ่มเพาะเมล็ดการปลูกตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับ จะได้เห็นถึงการพัฒนาการนะฮะ ของการปลูกบวบหอมในกระสอบนะครับ แล้วก็การเอาขึ้นค้างทำยังไงนะครับ การดูแลยังไงนะ จนถึงวันนี้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ส่วนการให้น้ำก็คือง่ายมากนะฮะ ผมจะรดน้ำแค่ตอนช่วงเช้าๆนะ ตื่นขึ้นมาจะรดน้ำเลย แล้วก็ในน้ำเราจะผสมพวกน้ำซาวข้าวนะครับ หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นน้ำหมักมูลวัวนะผสมลงไปด้วยนะครับ หรือจะมีฉีดพ่นทางใบบ้างตามโอกาสนะฮะ เราก็ไม่ได้ ยึดติดว่าต้องเป็นฮอร์โมนตัวนั้นตัวนี้นะครับ เรามีก็ใส่ไปนะครับ ส่วนในกระสอบนะที่ ผมใส่ไปนะก็จะมีขี้เถ้าถ่านด้วยนะครับ เพื่อบำรุงให้พืชเขียวงามนะครับ นี่นะครับ ส่วนรังมดแดงนะที่อยู่บนใบบวบนะเขาเพิ่งจะย้ายมาอยู่นะครับ เพิ่ง มาประมาณได้สองวันนะเขาก็มาช่วยไล่พวกมดตัวดำๆเล็กๆที่ชอบขนเพลี้ยขึ้นมา ใส่ ต้นบวบของเรานะ ก็ดีนะครับ เราไม่ต้องไปไล่เขานะ ถ้ามดแดงมานะดีมากเลยนะครับ เขาจะช่วยกำจัดแมลงด้วย ช่วยไล่มดที่ ชอบขนเพลี้ยมานะนะครับ ผมก็จะปล่อยไว้แบบนี้นะครับ ให้เขาหากินนี่นะฮะ ดูนะ ตรงในกระสอบจะมี พวก เศษขี้เถ้าถ่านนะที่ใส่ไปนะครับ อันนี้เป็น แกลบนะที่ เราเอาปิดไว้นะครับ เก็บความชื้นนะฮะแต่ก็จะมีเม็ดข้าวที่ติดมาด้วยนะเขาก็จะงอกขึ้นมาแล้วก็ถอดทิ้งครับ นี่ฮะมีพวกหนอนด้วยนะครับต้องเดินเก็บด้วยครับ หนอนเอ่อตัวเล็กๆเขาชอบจะมา เจาะกินดอกของบวบแล้วก็บางครั้งก็ อาจจะเจาะลูกของบวบได้แล้วก็เดินดูมันจะมีขี้เล็กๆออกมานะเราก็เก็บ นะง่ายๆครับ เขาชอบอยู่ตามใบนะครับม้วนใบแล้วก็มี เศษ ขี้เล็กๆออกมานะนะครับ นี่คือการถ่ายนะมุม กว้างๆนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะติดดอกนะตอนเช้าสวยงามครับมีดอกตัวผู้แล้วก็ดอกตัวเมียนะเหมือนกันกับ แตงกวานะ อันนี้ผมปลูกไม่เยอะนะครับแค่หกกระสอบนะกระสอบละหนึ่งต้นนะฮะถ้าเพื่อนๆอยากจะลองปลูกเยอะๆก็ได้เหมือนกันนะตั้งกระสอบให้ชิดกันแล้วก็ใช้ไม้ปักให้เขา ขึ้นตามไม้นะขึ้นค้างนี่ของผมจะทำห่างๆไว้แบบนี้กระสอบ นี่นะครับมีช่องว่างด้วยตรงช่องว่างๆนะผมกำลังเพาะถั่วฝักยาวอยู่นะครับตอนนี้ผมเพาะเมล็ดอยู่ก็จะเอามาลงนะครับให้ เขาขึ้นไปนะครับตรงค้าง ให้ดูแบบ มีหลายๆอย่างหน่อยนะก็มีเพาะแตงกวาด้วยนะครับแล้วก็มีถั่วฝักยาวนี่ นะครับแต่ตรงนี้เราจะเอาถั่วฝักยาวมาใส่นะครับเพราะว่าเขา เลื้อยได้ดีมากนะครับเขาเลื้อยได้ไกลนะครับขึ้นสูงมากนี่เราจะเอามาใส่ตรงช่องว่างนะระหว่างกระสอบครับ ก็ฝากเป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆที่ อยากจะลองปลูก บวบลงในกระสอบหรือพืชที่เลื้อยนะครับลองดูครับปลูกในกระสอบง่ายๆครับผมคลิปนี้ก็คงต้องฝากเพื่อนๆนะฮะคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ